ก็นะครับท่านผู้ชมครับคือทุกคนรู้ไหมว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากการที่พี่กี้นะครับอยู่ดีๆเขาก็มาอยากลองใจผมแล้วก็แกล้งผมแรงมากแกล้งแรงจนถึงขั้นที่ผมโดนตบหน้ากันเลยทีเดียวเชียว โอ๊ยไม่รู้ พอพี่กี้แกล้งผมเนี่ยคนดูก็แบบเอ้ยพี่กี้แกล้งพี่เนมไม่ได้นะอย่างนี้พี่เนมต้องแกล้งคืนนะผมก็โอเคได้ครับคนดูจะได้ไม่ขัดใจไงก็เลยไปแกล้งคืนแต่เวลาแกล้งคืนทีไรเนี่ยผมก็จะแกล้งแบบเหมือนเขาต่อยหน้าผมเงี้ยปังแล้วผมเดินไปแล้วแบบ นี่นะฮะแกล้งแล้วนะแบบอย่าแกล้งคืนอีกนะอย่าแกล้งนะก็คือการขายกันแต่ไม่ครับแต่ไม่ครับพี่กี้ก็แบบยังจะแกล้งต่อแล้วก็แกล้งแบบปังแต่ผมก็ยังแบบเลย นี่นะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแอบแฟนไปสักลายไปดูนะเออคือเหมือนผมโดนแกล้งเองด้วยซ้ำแต่ก็คือแบบอย่างน้อยให้มันได้แกล้งอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีอีกแล้วไม่มียุติแล้วก็ไม่แคร์ดราม่าอะไรแล้วก็ไม่แคร์ดราม่าอะไรทั้งสิ้นผมบอกเลยผมต้องเอาคืนแบบแรงๆบ้างละแต่อันนี้ผมบอกเลยว่าอาจจะไม่มีดราม่าแน่นอนเพราะว่าหลายคนก็รอดูผมแกล้งแรงๆบ้างนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาแกล้งพี่กี้โดยการที่ระหว่างที่ตอนนี้เขาไม่อยู่ใช่ไหมผมจะบอกเลยว่าพี่กี้ระหว่างที่คุณไม่อยู่เนี่ยผมเนี่ยแอบไปมีคนอื่นแอบนอกใจคุณฮึเออเดี๋ยวนะ อันนี้กูกูจะแกล้งตัวเองไหมเนี่ย จะโดนด่าอีกหรือเปล่าเออ ไม่รู้แหละ ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับใครที่กดติดตามแล้วขอบคุณมากๆนะครับผมก็อย่าลืมให้กำลังใจกันโดยการกดไลค์ให้ผมคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับแล้วก็หากใครที่ดูอยู่แล้วยังไม่ได้ติดตามกันนะเพราะส่วนมากคนดูของผมเนี่ยก็แค่จะจะเป็นขาจรที่ไม่ได้ติดตามกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากกดติดตามให้กันหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยครับทุกคน มาโอเคท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมนะครับก็จะลองทักไปก่อนนะครับว่าเธอเรามีอะไรจะคุยด้วยอะไรอย่างนี้นะครับปะอย่างนี้ต้องทักโอเคทุกคนครับอันนี้ก็เป็นอยู่หน้า เฟซบุ๊ค ของผมแล้วนะครับทุกคนครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม เฟซบุ๊ค ของผมหรือใครที่ยังไม่มีเพื่อน เฟซบุ๊ค ผมก็แอดกันมาได้นะครับก็ชื่อนี้วุฒิชัยรักวงนะครับถ้ากลัวเฟซปลอมก็กดลิงก์ใต้คลิปได้นะครับอ่ะเข้ามาดูว่าผมมีชีวิตประจำวันอะไรยังไงได้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเริ่มทักพี่กี้เลยนะครับนี่ครับก็เป็นแชทที่ผมคุยกับพี่กี้นะครับก็คืออันนี้ก็คือเขาจองตั๋วเครื่องบินให้ผมนะครับให้ไปหานะครับพรุ่งนี้ โอ้โหให้ตายเถอะหกเจ็ดโมงเช้าโอ้โหก็เหี้ยเช้าไปป่ะเนี่ยนี่บอกว่าเดี๋ยวไม่ทันรอบเช้าอะไรอย่างงี้เอออ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับมันมีรอบเดียวนะฮะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มแผนการกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับมาผมจะลองทักไปเลยนะครับแก เขามีเรื่อง จะด้วย อ่านนะ ทำไมตอบแบบไม่น่ารักเลยอ่ะถ้าเขาบอก แกอย่า โกรธ ดะ เสียวเสียวถอดหูฟัง ใครจะตุย <laughs> ผมตุยหรือเปล่า แกอ่านแล้วแกอ่านแล้วโกรธอะไรวะไม่ได้จะบอกเลยโกรธแล้วเอาไงดีวะ เขาไม่คิด แกล้งพิมพ์แกล้งพิมพ์หลายรอบแกล้งพิมพ์หลายรอบให้แบบตัวหนังสือมันขึ้นอ่าเอาอะไรที่ต่อดีวะ ทำไมต้องโกรธนี่โกรธนี่โกรธแบบโกรธแบบรีบๆด้วยโกรธ <laughs> ว่าก็จะตอบมาว่าอย่างไรนี่ก็จะตอบมาว่าอย่างไร
A few moments later.
พิมพ์มาแล้วพิมพ์มาแล้วเยี่ยมดิ ตอบช้านะอัปเดต เฟซบุ๊ก เขาจะตอบมาว่าอย่างไรนี่เอ้า อะไรวะทุกคนคลิปนี้ผมมาแกล้งกันเนี่ยไม่โกรธก็ได้บอกมาสักทีมีอะไรอย่าให้โมโหเอ้าสรุปว่าโกรธหรือไม่โกรธวะ ดีวะ ระหว่างที่แกไม่อยู่ เขา ไปเที่ยวมา แล้ว
No, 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 no.
ผมบอกเลยว่าเอาทีเล็กๆนี้เอาให้แบบใจหายใจคว่ำกันไปเลยทีเดียวทีเดียวเชียว ตอบมาแล้วอะไรทำไม เออพี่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 ทำไมไปไม่บอกอ้าวเออว่ะ เฮ้ยอย่างนี้พี่กี้ก็คิดว่าสิ่งที่ผมจะบอกก็คือการที่ผมไปเที่ยวโดยที่ไม่บอกใช่ป่ะเออว่ะ ฉะนั้นเราก็ต้องทำเป็นแบบว่ามันไม่ใช่เรื่องนั้นป่ะโอเคเราไม่ได้ตั้งใจ วันนั้นน่ะเมามากด้วย เฮ้ย เมามากด้วยหรือเมามากด้วยหรือ
No, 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 no.
หมายถึงนั่นแหละอย่างที่คิดเลยอ้าวมีแบบพิมพ์ตกด้วยพิมพ์ตกพิมพ์ตกส่งหน้าเศร้าส่งหน้าเศร้าไปส่งหน้าเศร้าไป คันเลยเนี่ยคันเลยผมจะโดนเลยคันเลย มาแล้วทำไมทำแบบนี้ เดี๋ยวนะแล้วเขาคิดอะไรแอบไปเที่ยวไม่ใช่หรอจังหวะนี้ต้องเข้าประเด็นนี่ต้องจะจังหวะแบบจังหวะพีค ไปเที่ยวยังเป็นแบบนี้แล้วคิดไปไหนวะคิดไปไหนวะเอาจริงๆผมถ้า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 ในบทความทั้งหมดนี่คือผมแค่ไปเที่ยวเลยนะแต่ได้นี่มันมาเวนี้กันแล้วสิก็ต้องไปต่อในสักกลินนะเฮ้ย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 ต่อเลยนะกันก็เขาเมา พอตื่นมาก็เห็นเขานอน อยู่ข้างๆแล้วเอ้ยพอตื่นมาก็ อยู่ห้องใคร ไม่รู้
No, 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 no.
เฮ้ยตายเถอะไอ้ตายเถอะ หลก <laughs> อันเนี้ยหลก <laughs> พิมพ์แล้ว จริงหรือหลอก
No, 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 no.
จริงๆเขาไม่อยากโกหกนี่และที่ทำไปก็ไม่ได้ ตั้งใจ ด้วย เขาไปมีอะไรกับคนอื่นอีก แล้วขอโทษครับ <laughs> อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือผมเจ้าชู้มากๆนะครับผมแล้วผมนอกใจพี่กี้แบบเคยมีกิ๊กแต่ว่าก่อนที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์นะนะครับผมก็คือก่อนหน้านี้ผมเป็นเด็กร้านเหล้าเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอืม ไม่มีอะไรจะคุย ยังเล่าไม่จบเอาคือคือก่อนหน้านี้ผมเป็นเด็กร้านเหล้านะครับผมใครที่ได้ดูบันทึกชีวิตผมนะครับที่ผมเคยเล่าไว้เรื่องสิบแปดบวกที่ก่อนจะมาเป็นแฟนกับพี่กี้เป็นอะไรมาบ้างเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าผมเนี่ยเออแบบเป็นเด็กไม่ดีเป็นเด็กเป็นคนไม่ดีมาก่อนนะครับผมไม่มีอะไรจะคุยแล้วก็หัวใจแตกเขาไม่ได้ตั้งใจ แต่น้องคนนั้นเขาให้รับผิดชอบทำยังไงดี <laughs> ต่ออีกแล้วต่ออีกแล้วกู ก็คือพอพี่กี้จับได้รอบนึงผมก็บอกว่าผมจะไม่ทำอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนแต่รอบนี้มีอีกอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่แล้วเองก็ไม่แล้ว โอ้โหมาเป็นชุดมาเป็นชุดมาเป็นชุดโอ้โหมาเป็นชุดมาเป็นชุดมาเป็นชุด มาเป็นชุดเอาไม่พิมพ์ต่อแล้วไม่พิมพ์ต่อแล้ว เอาเอา เอาเราจะพิมพ์ไม่พิมพ์วะเอาไว้ดีนะ เอาไว้ดีนะ เอาไว้ดีนะ โอเคโอเคผมโทรหาดีกว่าผมโทรหาพี่พี่กี้ดีกว่า เหมือนว่า <laughs> ตาก็ไม่แดงด้วยไม่เป็นไร รับสายหน่อยผมพิมพ์ไปว่ารับสายหน่อยนะ พี่กี้แต่ยังพิมพ์มาพี่ยังพิมพ์มา ไม่อยากคุยกับผมหรอก ฮัลโหล
ฮัลโหล
เขาขอโทษนะ
ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินครับเขาเขาขอโทษนะ เขาขอโทษได้ไหมฮัลโหล สัญญาณไม่ เอาแกเขาเขาเขาเปิดกล้องได้ไหม ให้กล้องกับเขาได้ไหม อะ เอาชิบหายเขาวาง เชี่ยอะไร เอา เขาบล็อกผมอ่ะเอาเอา เอา เอาแล้วผมงอไงอ่ะ โอ้ มันยังไม่ได้เฉลยเลยเอาชิบหายแล้ว ทุกคนชิบหายแล้วเอาไง ทุกคนชิบหายแล้วเอาไงอ่ะ อีพอเราแกล้งเลงๆมากก็เป็นแบบนี้อ่ะ อ่ะโอเคครับทุกคนครับก็เอาเป็นว่านะครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนครับผมขอไปหาวิธีง้อก่อนนะครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้ หายแล้ว